ใบกระเพราค่ะโหน่าทานมากเสร็จว้าวนี่ว้าวอันนี้เป็นหมูบดนะคะ
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดคลองถมตาคลีค่ะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะที่นี่เขาเป็นตลาดนัดตอนเย็นๆทุกวันอังคารค่ะมีของกินของขายเยอะมากๆเลยและร้านนี้นะคะเป็นร้านจุดเด่นมากๆเลยเขาทำกับข้าวทีละยี่สิบอย่างเลยแล้วเขาทำที่หน้าร้านเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นก็คือร้านกับข้าวกระทะบุบค่ะวันหนึ่งเขาขายที่ตลาดนัดกว่าสิบสองที่เลยนะคะบอกว่าเป็นโรงงานของการทำกับข้าวเลยนะคะ
อันไหนครับลาบหมูครับผม สามห้าเองครับผม
อืมอุ๊ยยำหมดแล้วเร็วมากเลยนะคะทำวันละสิบเก้าถึงยี่สิบอย่างเลยแล้วก็คือแบบเป็นโรงงานกับข้าวเลยนะคะร้านกระทะบุบนะคะอ่ะนี่มีทั้งต้มผัดแกงทอดเลยนะคะหอมอร่อยในพริบตาโอ้อันนี้ลาบหมูค่ะอยู่ที่ถุงละสามสิบห้าบาทนะคะนี่ว้าวอันนี้คือต้มข่าไก่นะคะแล้วก็อันนี้แกงจืดนะคะนี่ทำทีเดียวสองเตาเลยค่ะตอนนี้ก็กำลังเอาหมูบดใส่ไปนะคะหมูสับหมูบดนี่อยู่ตรงนี้หอมมากๆ มาตลาดนัดครั้งหนึ่งทำวันละกี่เมนูคะเนี่ย
บางทีก็ยี่สิบ
วันหนึ่งเขาทำ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมนูเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงอะไรเขาก็วางไว้ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ มีต้มยำ มีแกงจืด มียำนะคะ แล้วก็มีพวกกับข้าวค่ะ ตอนนี้คือร้านเพิ่งเปิดเขาก็เพิ่งเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวโมจะพามาดูว่าวิธีการทำอาหารทีละเยอะๆนะคะ เขาทำกันยังไงเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ ขายมากี่ปีแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ ทุ่มหนึ่งนี่หมดยังคะ ถึงทุ่มหนึ่งนี่หมดยัง
อย่างว่าประมาณสองทุ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ประมาณสองทุ่มนะคะ ร้านนี้ก็คงเริ่มจะประมาณบ่ายสามถึงสองทุ่มนะคะ ถ้ามาก่อนหน้านั้นคือพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังทำนะคะ ก็จะเป็นเห็นเป็นกะหล่ำปลีค่ะ มาแล้ว หั่นมาจากบ้านเรียบร้อยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ใส่นมนะคะ แล้วก็ใส่เป็นใบผักชีค่ะ เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ หรืออย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นผักชีลาว ผักชีหนามได้หมดเลยนะคะ อืม อืม สีสันเริ่มมาแล้ว นะคะ
เลือกผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งได้หมดเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือใส่ นะคะ เป็นผักกาดขาวค่ะ นี่ ก็คือเขาทำทีละสองเตาเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึง เพิ่มความสีสันความหอมนะคะ แม่ค้าก็ชิมทุกเตานะคะ เพื่อให้แบบรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ อา อืม ว้าว อืม อืม นะ ล้าง นี่
อันไหนต้มข่าไก่ครับผม
อืม น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ
สามห้าครับผม
อา เริ่มจากใส่พริกลงไปนะคะ อืม อืม ต่อไปน้ำมันค่ะอืม ทำในกระทะใบบัวนะคะ ทำสองเตาเหมือนเดิมละค่ะ อา นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้ต้มอะไรจ๊ะ
ผัดเค็มผัดเค็มข้างในไก่
ร้อยแปดสิบ
ไก่ผัดขิง นะคะ ทำทีละสองเตาชอบมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ ที่ ใต้นะ แต่เลี้ยงเลยนี่บางทีถ้าไม่เขียนลืม พี่ก็นั่นไปเลยเพราะว่าของผมจะต้อง มันไม่มีไงเขาต้องบอกก่อนพี่ก็ลืม อยู่ในนี้ปล่อย
อันนี้ก็เป็นเครื่องในไก่นะคะที่ใส่ลงไป
ผัดไก่
อันนี้เป็นซี่โครงไก่ค่ะ อันนี้เป็น หมูบด นะคะ ลูกชิ้น สีสันน่าจะแซ่บมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะมีปลาหมึกไปด้วย ปลาหมึกนะคะ อะไรคว่ำนะคะแม็ก
ดูแล้วกันเดินแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ ครับสามห้าครับ
ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว พริกอ่อนค่ะ พริกหยวก เสร็จแล้วใส่ใบกระเพราค่ะ โห น่าทานมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ อืม อืม ว้าว ไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำยำเหรอคะ ทำยำ
อ๋อมะนาวก็มี
อืมมะนาวนะคะ หัวหอมค่ะ ยำอะไรจ๊ะแม่ค้า
ยำตีนไก่ครับ
ยำตีนไก่ นะคะ เก่งมากเลยอ่ะทำทีละสองอย่างสามอย่างเลยนะจ๊ะแม่ค้า นี่ สีสันคือแบบนี่เป็นยำพริกแห้งเหรอจ๊ะเนี่ยยำพริกแห้ง ใส่เป็นพวกต้นหอมใบขึ้นช่ายนะคะ
ตัด เดี๋ยวลอง อันไหนที่ลดลดไปที่ตัดตัด
มีอันไหนที่สี่สิบบาทบ้างนะจ๊ะพ่อค้า
มีแกงป่าเนื้อกับผัดเผ็ดเป็ดย่างครับผม
อ๋อแกงป่าเนื้อกับผัดเผ็ดเป็ดย่างจะสี่สิบนอกนั้นจะสามสิบห้าบาทนะคะ
ครับต้นทุนสูงนะ
ค่ะ
ครับได้ครับ กินก็ต้องผ่า แล้วก็เปล่า
อ๋อมีข้าวเปล่าด้วยเหรอคะ
ครับผม
สิบบาท ข้าวเปล่าสิบบาทอ๋อข้าวเปล่าถุงละสิบบาทมีด้วยนะคะ
สิบบาทครับผม มีข้าวขายด้วย
ค่ะ
ยังไม่ได้หุงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหุง
อืมอ๋อ
เลือกเลยครับผม
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งไหน ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.